แล้วสิให้แหวนเฮ็ดจังไดอยู่กับไอ้แบงอะบ่เห็นสิมีอีหยังดีขึ้น จนก็จนกระจอกแหวนไม่อยู่กับเสี่ยแหวนอยากได้อีหยังก็ได้บ่ต้องเฮ็ดงาน แบะซื่อๆก็ได้ปุ๊บได้ปั๊บไอ้แบงค์เจ้าสิพาข่อยไปไส
มื้อนี้อ้ายมีเซอร์ไพรส์แหวน แล้วก็อ้ายเนี่ย มีข่าวดีมาบอกนำเดะ
ข่าวดีอหย่างของอ้าย
แหวนจำได้บ่อาทิตย์ก่อนที่อ้ายไปสมัครงานรีสอร์ท ตอนนี้เขาติดต่อกลับมาแล้วเดะ ว่าอ้ายนี่ได้งานเฮ็ด
อีหลีบ่อ้าย
อีหลี
อย่าบอกนะว่าอ้ายอ่ะเดี๋ยวเป็นผู้จัดการของรีสอร์ท
เอ้า มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ความรู้อ้ายมันหลาย ทั้งเก่งพร้อม แต่ว่าผู้จัดการห้องน้ำแล้วก็เก็บหญ้ากวาดหญ้าตามรีสอร์ทเดะ
ก็คิดว่าเป็นผู้จัดการที่แท้ก็เป็นคนสวนนี่เอง
โอ้ย เราก็ต้องเฮ็ดงานน้อยๆไปก่อน อยู่ไปปีสองปี เดี๋ยวก็ได้เลื่อนขั้น อืม เออ ที่ว่าอ้ายมีเซอร์ไพรส์น่ะ อ้ายสิพาแหวนเนี่ย ไปกินอาหารแพงๆหรูๆ แหวนอยากกินหยังแหวนก็สั่งกินเลย แต่ว่าอ้ายมีงบสามร้อยเดะ
มีงบสามร้อยแต่ว่าสิพาไปกินอาหารหรูๆแหวนว่าเฮาสองคนน่ะไปกินตำส้มข้างทางดีกว่า
โอ้ยแหวนก็เงินที่อ้ายเก็บมานั่น อ้ายก็ให้แหวนนี่ไปเฮ็ดความงาม เฮ็ดผม เฮ็ดปากกระจับ เงินอ้ายก็หมดแล้ว
โอ้ยอย่าเว้าหลายใส่ล่ะร้านอาหารน่ะ
พู้นข้างหน้าพู้น
ไปแม่
ตามมาติล่ะ
เชิญนั่งค่ะ
แหวน นั่งก่อน
คุณลูกค้าจะรับเครื่องดื่มอะไรดีคะ มีน้ำอัดลม น้ำผลไม้ ผลไม้ก็จะมีแอปเปิลกีวีสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ
ผมขอน้ำเปล่าครับ แต่ว่าน้ำแข็งบ่ต้องเด้อ
ทำไมล่ะคะ
ย้านเงินบ่พอจ่าย มันสิเปลืองอะนะ
อ๋อได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ แหวน อยากกินหยังก็สั่งเอาเด้อ เบิ่งเมนูเลย แต่ว่าสั่งซั่วอึ่งให้อ้ายแหน่ แล้วก็ป่นกบ ก้อยไข่มดแดง อ้ายคิดอยากอะนะ
ไอ้แบงค์นี่มันร้านอาหาร อาหารอีหยังที่เจ้าอยากกินน่ะ มันบ่มีดอก
เอ้า อ้ายก็เห็นเขาบอกว่าคันมาร้านอาหาร อยากกินหยังก็สั่งเอา อ้ายก็สั่งตั่วเนาะ
มีเงินแค่สามร้อยกินน้ำเปล่านี่ล่ะ
ก็ซั้นอ้ายบ่สั่งก็ได้ ถ้าแหวนสิกินหยังแหวนก็สั่งเด้อ อ้ายไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไปโลด อยากไปไสก็ไป ยังเจ้าอะไปหาอหยังกินในห้องน้ำโลดไป
เอ้า คือว่าจั่งซั้นล่ะ
น่าเบื่อ
สวัสดีครับคุณสวย ขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
เออพอดีว่าหนูมากับแฟนนะคะ แต่ถ้าไม่รังเกียจก็เชิญนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ ไม่ทราบว่าคนสวยชื่ออะไรครับ
หนูชื่อแหวนค่ะ แล้วเสี่ยล่ะคะ ชื่ออะไร
ผมเสี่ยเล็กครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
ที่นี่ผมก็เป็นเจ้าของ ผมมีธุรกิจตั้งหลายอย่าง ที่ดินพันกว่าไร่ ถ้าวันไหนคุณแหวนว่างเนี่ย ไปทานข้าวด้วยกันนะครับ หรือว่าจะไปนั่งรถเล่นก็ได้นะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมถูกชะตาคุณแหวนแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรจะให้ผมช่วยเนี่ย บอกผมได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจ
จริงเหรอคะเสี่ยเล็ก
ผมพูดคำไหนคำนั้น นี่นามบัตรผมนะครับ ผมมองว่าเราคงมีโอกาสได้เจอกันอีกนะครับ
เราสองคนได้มีโอกาสเจอกันแน่นอนค่ะเสี่ย
เจอกันครับ
นั่งอยู่ซื่อๆก็มีเสี่ยมามัก ทรงเลานี่เป็นตารวยแท้ มีสร้อย มีแหวน มีนาฬิกา อยู่ๆก็สิตกถังข้าวสาร <laughs> วาสนาอีนางน้อยอ่ะ คือมาดีคักแท้ <laughs> เสียค่ะ เสีย
แหวน เอา คือลุกลี้ลุกล่นมีหยังอยู่ติ
บ่มีหยัง
เราใส่ละน้ำ
ยังบ่ทันมา ไอ้แบงค์เบนบ่อยากกินข้าวแล้วเฮากลับเฮียนกันเถอะปะ
เอา สิฟ้าวกลับไปไส ป่นกบ ก้อยไข่มดแดงอ้ายล่ะ
บ่มีแล้วไปเร็วๆมาแม่
เอาเอาแหวนแหวน
ไอ้แบงค์
เอาแหวน มื้อนี้คือตื่นเช้าแท้ส่งฟ้าวๆสิไปไส
แบนว่าสิไปหาหมู่อะอยู่ในเมืองสิไปเฮ็ดธุระ
หาหมู่ในเมือง ร้อยวันพันปีคือบ่เคยเห็นไป
เออน่าถามดูหลาย
กะซั่นเดี๋ยวอ้ายไปส่ง
โอ้ยบ่ต้องไปดอก อ้ายอ่ะบ่ไปเฮ็ดงานบ่เดี๋ยวก็สาย
เออ แม่นความแหวนว่า
ไอ้แบงค์แบงค์ขอเงินแหน่
อ้ายมีอยู่แต่บ่หลายปานใด มีอยู่สองร้อยเอาคนละครึ่ง
โอ้ย คนละเคิงอีหยังบ่แม่นโครงการรัฐบอกรัฐบาลสิได้มีคนละเคิงอันเนี้ยของแหวนหมดเลย ไอ้แบงค์อ่ะเป็นผู้ชายย่างไปเฮ็ดงานโหลดอีกอย่างเขาก็บ่ต้องกิน
เอาซั่นก็ได้ ถ้าแหวนอยากได้เงินก็เอาไปหมดเลย ข้าวอ้ายบ่กินก็ได้ ย่างอ้ายก็สิย่างไปเฮ็ดงาน ขอให้แหวนเนี่ย มีความสุขอ้ายก็ดีใจนำ
อืมไปก่อนเด้อฟ้าว
แปลกๆส่งฟ้าวๆ เอ้า เกิบผู้ใด คุ้นๆ คือเกิบของแหวน อ๋อ ก็ของแหวนนั่นล่ะ เฮ้ย แล้วเกิบแหวน มันมาอยู่หม้องนี้ได้จั่งใด บ่แม่นดอกมั้ง
น้อง รบกวนไปซื้อน้ำให้เสี่ยหน่อยสิ พอดีเสียเหงื่อไปเยอะเลย
ได้ครับเสี่ย
อ่ะ นี่ ที่เหลือติ๊บไปเลยนะ
อุ๊ย ขอบคุณหลายๆครับ ว่าแต่เสี่ยเหงื่อคือหลายแท้ แสดงว่าจัดเต็มเลยตินี่ เบาได้เบาเด้อ ระวังมันสิวูบ
อืม ของมันใหม่ ต้องจัดเต็มหน่อย
ปะโถ่ เด็กใหม่ติ เอาเอาเอาตามสบายเลยเสี่ย
เฮ้ยนะ
เดี๋ยวมาเด้อครับ
รีบๆไปนะ
เสี่ยคะทำไมนานจังเลยอะคะ
กำลังจะไปจ้ะ
แหวน
ไอ้แบงค์
แหวนคือจั่งใดมาอยู่นี่กับเสี่ย มันหมายความว่าจั่งใด
มันก็หมายความว่าอย่างที่เจ้าเห็นน่ะล่ะ
อ๋อ อ้ายก็ว่าอยู่มื้อเช้า คือทรงฟ้าวๆ บอกว่าไปหาหมู่ไปเฮ็ดธุระ สุดท้ายก็มาอยู่กับเสี่ยนี่เอง แหวนคือเฮ็ดจั่งซั้น
สิให้แหวนเฮ็ดจังไดอยู่กับไอ้แบงค์อะจนก็จนกระจอกมาอยู่กับเสี่ยอยากได้อีหยังก็ได้ แบบปุ๊บได้ปั๊บบ่ต้องเฮ็ดงานนำ
อ้ายผิดแม่นบ่ที่อ้ายจน ยอมอดมื้อกินมื้อ อยากให้แหวนมีเงินได้ใช้ เงินเก็บอ้ายก็มาให้แหวน เอาไปเฮ็ดความสวยความงาม อ้ายยอมแหวนทุกอย่าง สุดท้ายอ้ายได้แบบนี้บ่ ได้ คันแหวนอยากสบาย อ้ายมันบ่ดี แหวนก็ไปอยู่กับเสี่ยซะ อ้ายจนก็จริง แต่อ้ายเนี่ย มีแต่ความจริงใจให้แหวน สุดท้าย อ้ายได้แบบนี้บ่ ก็ได้ ถ้าแหวนว่าอ้ายจน นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป แหวนกับอ้าย เฮาขาดกัน แหวนไปเก็บเสื้อผ้าอยู่เรือนอ้าย แหวนสิไปไสก็ไป
ก็ดีคือกัน ไอ้แบงค์เจ้าจำไว้เด้อว่าต่อจากเนี่ยเป็นต้นไป ข่อยกับเจ้าอะเลิกกันแล้วข่อยบ่มีทางอะกลับไปหาเจ้าเด็ดขาด
เสี่ย เอาเงินเจ้าไป ข้อยบ่ซื้อน้ำให้เจ้าแล้ว
เสี่ยคะไปต่อกันเถอะค่ะอย่าเสียเวลาเลยไป ไอ้แบงค์
แหวน แหวนมาหยัง
แหวนก็มาหาไอ้แบงค์นี่ละจ้า
แหวนสิมาหาอ้ายเฮ็ดหยัง แหวนจำบ่ได้ติ แหวนบอกว่าสิบ่มาหาอ้ายอีก แล้วก็บอกเลิกอ้าย บอกว่าอ้ายจน แหวนรับบ่ได้บ่แม่นติ
มันก็แม่นอยู่ไอ้แบงค์แต่ว่าแหวนบ่ฮู้สิไปทางใดแล้วอะอีกอย่างเสี่ยก็ถิ้มแหวนไป ผู้ชายที่แหวนเคยคบมา ก็บ่มีผู้ใดเอาแหวน แหวนบ่ฮู้สิไปทางใดแล้วอะแหวนก็เลยมาหาไอ้แบงค์นี่ล่ะจ้า
เอา ตามตัวของแหวน คือจั่งเป็นจุดจั่งซั้น อย่าบอกได้ว่าแหวนนี่เป็น
แม่นจ้า เป็นอย่างที่ไอ้แบงค์คิดเลย แหวนผิดเองนั่นล่ะ ที่แหวนบ่ป้องกัน แหวนมั่วผู้ชาย
แหวน มื้อนี้อ้ายขอแบบหนักๆเลยเด้อ
ได้เลยจ้าเดี๋ยวแหวนน่ะสิจัดให้ถึงใจเลย
ไป ไปสั่นเร็ว
อ๋อเดี๋ยวก่อนอย่าฟ้าว
อิหยังอ่ะ โอ้ก็นึกว่าหยังเฮ็ดแล้วจั่งเอาก็ได้ดอก เอ้าอืม
บ่ได้ดอก ของมันก็ต้องกินต้องใช้อีกอย่างแหวนได้เงินก่อนน่ะ ก็สบายใจ
จ้าไปไปไปเร็วๆอ้ายบ่ไหวแล้ว
จ้า มาทางนี้เด้อ
สมคำล่ำลือเลยเนาะ
อืมมันก็ต้องจัดเต็มจักหน่อยอ่ะบ่อยากธรรมดานะ เอ่อ แล้วเงินล่ะ
โอ้ย เกือบลืม ครบแม่นบ่
ครบอยู่จ้า คันรอบหน้าอยากสิใช้บริการอีกอะก็กริ้งกรางมาเด้อ
จัดไป <laughs> เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อ
จ้า ไอ้แบงค์แหวนขอโอกาสอีกจักเที่ยหนึ่งได้บ่ เราสองคนน่ะ กลับมาคืนดีกันนะ
อ้ายให้โอกาสแหวนบ่ได้ดอก อย่าว่าอ้ายใจดำเด้อ แหวนต่างหาก ใจดำกับอ้ายก่อน ถิ่มอ้ายไป อ้ายยอมรับ ที่ผ่านมาอ้ายฮักแหวนแรง ทุ่มเททุกอย่าง ตอนนี้มันบ่เหลือหยังแล้ว นี่ล่ะแหวน กรรมมันตามสนองแหวนแล้ว จุดจบของคนมักมากหลายใจ สุดท้ายก็ได้ของแถม ต้องไปรักษาโตวก็เพราะว่าแหวนเนี่ยบ่รู้จักป้องกัน เอ้าอ้ายมีเงินบ่หลายดอก แหวนเอาเก็บไว้ไปรักษาโตวเด้อ อ้ายไปเฮ็ดงานก่อน
คันเราบ่มักม่วนบ่นอกใจไอ้แบงค์เราก็คงบ่เป็นจั่งซี้